สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แฮปปี้การเกษตรสาขาอุบลราชธานีพิกัดอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะสิพาพี่พาน้องมาเบิงข่าวอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะที่ได้ผลผลิตเยอะมากๆเลยนะคะนี่เป็นข้าวเหนียวพื้นนุ่มนะคะต้นเตี้ยค่ะข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยพื้นนุ่มนะคะซื้อว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะพี่น้องคะอ่าเป็นอย่างคือว่ามันได้หลายก็คือว่าหน้าแปลงนี่หกไร่ค่ะพี่น้องหกไร่นะคะเขาใส่มาแล้วสามปีค่ะอ่าหกไร่ปีที่แล้วได้สองร้อยยี่สิบกระสอบนะคะ หน่อยหลายบ่หูละได้ซ้ำนั่นค่ะเพิ่นวิทางวิชาการมันก็ว่าเจ็ดร้อยกว่ากิโลต่อไร่นะคะถึงพันถ้าถ้าอยู่มันก็ขึ้นกับว่าพื้นที่ อ่าอินทรีย์วัตถุในดินเฮามีหน่อยหลายซ้ำใดนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่น้ำนะคะอ่า แล้วก็ทั้งน้ำน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำเนาะค่ะอ่ามันก็ หลายแนวสิพาพี่พาน้องมาเบิงกกก่อเพิ่นเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องนี่เพิ่นกระดำต้นเดียวห่างๆคือกันค่ะพี่น้อง ลักษณะต้นนี่กำลังทางม่านนะคะพี่น้อง ดำต้นเดียว แต่ก็ดีค่ะม่านก็ใหญ่ดีค่ะนี่พี่น้องค่ะเบิงโหลดนี่ เบิงเลยนี่ความสูงเพิ่นก็อยู่ประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบนะคะนี่ เมตรถึงเมตรยี่สิบอายุการเก็บเกี่ยวกสิกลางเดือนพฤศจิกาค่ะหลังเขาเจ้า ปคสิบห้าเนาะ ไปน้อยหนึ่งนะคะ อ่าแต่ว่ากับก้อนมะลิลอยหา กับบ่บ่ไก่บ่ไก่กันค่ะช่วงกลางอยู่ช่วงกลางๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กกกอกับสุดยอดขนาดค่ะสมมาได้หลายนะคะหกไร่ได้สองร้อยยี่สิบกระสอบกับสุดยอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ใส่เป็นอ่าปักดำเป็นปีที่สามแล้วค่ะหน้าแปลงนี่หกไร่นะคะอ่าเพิ่นก็ขายเมล็ดพันธุ์อยู่ค่ะแต่ว่าอ่าส่วนมากก็มีแต่พี่แต่น้องนี่แหละแถวบริเวณอ้อมแอมมาเอานะคะก็เบิดค่ะ เพราะว่าไผเห็นกะอ่อนซ่อนตอบโจทย์เพราะว่ากินกะแซ่บค่ะเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวพื้นนุ่มนะคะพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวพื้นนุ่มนะคะนี่ อ่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คัดพันธุ์ค่ะนี่ก็มีผลมานิดหน่อยนะคะนี่ นะคะเราก็จะเริ่มทำการคัดพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเพิ่นจะออกห่วงพุ่นละค่ะ นะคะพาพี่น้องมาเบิง ตอบโจทย์ได้ดีค่ะตัวนี้ แล้วก็เป็นที่นิยมค่ะน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะทุกคนค่ะก็สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะก็ติดต่อทางแฮปปี้การเกษตรได้เลยนะคะถ้าพี่น้องสนใจนะคะเขาสายพันธุ์พัฒนาเฮาก็มีหลายสายพันธุ์ไว้นะคะเพื่อให้พี่น้องเขามาเบิงมาแย่งกันค่ะมา ติดต่อสอบถามนะคะนี่ สุดยอดมากนะคะ เป็นหน้าดำค่ะ ทำนาดำกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าอ่ามันตอบโจทย์กว่านะคะอ่าหน้าหน้าวานกับบางพื้นที่ที่อ่าคุ้มหญ้าได้กะก็ตอบโจทย์คือกันค่ะ นะคะอ่าคลิปนี้ก็ฝากเบิ่งแยงเนเด้อค่ะแฮปปี้ การเกษตรอุบลราชธานีนะคะ พิกัดอำเภอกุดข้าวปุ้นกับ ข้าวสายพันธุ์พัฒนาน่านห้าเก้าเบอร์ สิบแปด คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่มาติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ